บันทึกรายการค้า วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม รายการปรับปรุงค้างรับค้างจ่าย หนึ่ง คำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ ให้โปรแกรมคำนวณและบันทึกบัญชีอัตโนมัติ เราจะเข้าไปที่โปรแกรมนะคะ เลือกที่ระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคา คลิกที่ Workflow ค่ะ เราจะให้โปรแกรมคำนวณค่าเสื่อมราคาให้อัตโนมัตินะคะ เลือกสั่งคำนวณค่าเสื่อมราคา โปรแกรมก็จะถามนะคะ ว่าจะให้คำนวณค่าเสื่อมถึงเดือนไหน เราบันทึกบัญชีไปเพียงเดือนเดียวนะคะ เราจะก็จะคำนวณตั้งแต่เดือน ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ถึง ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด เช่นเดียวกันค่ะ กดโอเค โปรแกรมก็จะขึ้นมาว่าคำนวณค่าเสื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดโอเค กด Cancel ค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าโปรแกรมคำนวณค่าเสื่อมให้เราเป็นจำนวนเท่าใดนะคะ ให้เราเข้าไปที่ปรับปรุงรายการค่าเสื่อมที่ได้จากการคำนวณ กดโอเคค่ะ นี่นะคะ ก็จะแสดงจำนวนเงิน ให้เราเห็นนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปดูไปจำนวนเงินทั้งหมด เก้าร้อยสิบเจ็ดบาทจุดสองหกนะคะ จากนั้นให้เรากด เอฟ สิบ บันทึก Escape ออกค่ะ แล้วเราจะเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ เราจะดูว่าโปรแกรมได้ลงบัญชีให้เราหรือยังนะคะ เข้าที่ Workflow คลิกที่ลงรายวันค่ะ เราจะเลือกที่สมุดรายวันทั่วไปนะคะ รหัส จี เจ กดโอเคค่ะ นี่นะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นค่าเสื่อมมาให้เรานะคะ เรากด Escape ออกค่ะ เข้าไปดูในรายการก็ได้นะคะ ไปตรวจเช็คความถูกต้อง โปรแกรมจะขึ้นว่าเกิดจากการคำนวณค่าเสื่อมของระบบสินทรัพย์ แก้ไขได้เฉพาะรายละเอียดและเลขที่ voucher นะคะ กดโอเค โปรแกรมก็จะลงบัญชีให้เรานะคะ โดยเดบิตค่าเสื่อมราคาคอมพิวเตอร์นะคะ เครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องคอมพิวเตอร์ เก้าร้อยสิบเจ็ดจุดสองหก บาทนะคะ แล้วก็กด Escape ออก กด Yes ค่ะ กด Escape ออกค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรายการบันทึกค่าเสื่อมราคา